ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อมัดกันแตง เพื่อเป็นการได้ระลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย ดิฉัน นางสาวรัตนนันท์คุณนิธิกร เป็นหลานสาวคนที่สองของคุณตา ได้รับฉันทานุมัติจากคณะญาติ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณพ่อมัดกันแตง คุณพ่อมัดกันแตง เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ บ้านไร่หมู่ที่ หก ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นบุตรของคุณพ่อพวงและคุณแม่ตุ่นกันแตง มีพี่น้องรวมกันห้าคนได้แก่ หนึ่ง นางเขียวโตมิเสียชีวิตแล้ว สอง นางอ้นผู้จันเสียชีวิตแล้ว สาม นายบุญมีกันแตงยังมีชีวิตอยู่ สี่ นางบุญช่วยกันแตงเสียชีวิตแล้ว และห้า นายมัดกันแตงผู้วายชน คุณพ่อมัดกันแตงจบการศึกษาหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ เมื่อจบการศึกษาได้ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเพื่อหาเลี้ยงชีพ จนถึงวัยอันสมควรได้สมรสกับนางเทียมกันแตง มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสามคนได้แก่ หนึ่ง อาจารย์สร้อยทองอัตโน ข้าราชการบำนาญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแหลมเจดีย์ สมรสกับนายอัมพรอัตโน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองงา สอง อาจารย์นิทาคุณนิธิกร ข้าราชการบำนาญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบึงบัวพิทยาคม สมรสกับนายสุเชษฐ์คุณนิธิกร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางตะพาน สาม นางสมคิดอัจจรนันท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานจัดรูปที่ดินและจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมที่เจ็ด สมรสกับนายสุรพลอัจจรนันท์ อดีตผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนนเรศวร มีหลานทั้งหมด ห้า คนได้แก่ หนึ่ง นางสาวกันทิมาอัตโน เจ้าหน้าที่พัฒนาสินทรัพย์อาวุโส บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน สอง ข้าพเจ้า นางสาวรัตนนันท์คุณนิธิกร ประกอบธุรกิจส่วนตัว บริษัท เอ เอ็ม พี Energy จำกัด สาม นายปาลวัฒน์อัตโน ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปักแลด สี่ อาจารย์แพทย์หญิงสศิวิมลคุณนิธิกร อาจารย์แพทย์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร หน่วยมะเร็งวิทยานรีเวช ภาควิชาสูตินรีเวช ห้า นายรัชพลอัจจารนันท์ กำลังศึกษาอยู่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อุปนิสัยของคุณพ่อมัดกันแตง เป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ชอบทำกุศลอยู่เป็นนิจ มีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้มีมานะ อดทน เสียสละในการสร้างครอบครัว ร่าเริง แจ่มใส สิ่งที่คุณพ่อมัดภูมิใจอย่างยิ่งคือ สามารถสร้างฐานะได้มั่นคง และสามารถส่งบุตรเรียนจบปริญญาตรี มีหน้าที่การงานและฐานะที่มั่นคงทุกคน โดยปกติ คุณพ่อมัดเป็นผู้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเสมอมา จนเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ได้มีโรคประจำตัวหลายโรค เมื่อวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคปอดอักเสบ และติดเชื้อในกระแสเลือด รักษาตัวอยู่จนอาการดีขึ้น จนกระทั่งเวลา หกนาฬิกา ของวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อมัดได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ รวมสิริอายุ แปดสิบหก ปี การจากไปในครั้งนี้ ยังความเศร้าสลดมาสู่ภรรยา บุตรธิดา ลูกหลาน และวงศาคณาญาติอย่างหาที่สุดมิได้ ดังบทกลไว้อาลัยนี้ เหมือนอาทิตย์ลับลาท้องฟ้าโศก ดุจดังโลกสลายมลายสิ้น นั่งก้มหน้าน้ำตาล้นแผ่นดิน สุดทวินอาลัยในบิดา จะหาไหนใครเล่าเท่าพ่อรัก เลี้ยงดูแลฟูมฟักคอยรักษา อุทิศตนทุ่มเททุกเวลา ขอเพียงลูกหลานเติบมาเป็นคนดี ล้านคำหวานจากใจใครคนอื่น ที่หยิบยื่น มากล้นจนเต็มที่ ไม่เท่ารักจากบิดาค่าทวี สองมือนี้สุดห่วงและห่วงใย เกินจะกั้นน้ำตาพ่อมาจาก ระทมทุกข์พัดภาคสถานไหว กราบแทบเท้าบิดาด้วยอาลัย กุมมือพ่อแนบไว้ใกล้อุลา แสนอาลัยคุณพ่อมัดผู้ร่วงรับ ไปไม่กลับลาลูกหลานไปแล้วหนา พ่อเหน็ดเหนื่อยมากแล้วเจ้าแก้วตา ขอหยุดพักกายาล่วงแห่งวัน ขอกุศลผลบุญหนุนนำจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางสว่างไสว จงพาพ่อไปสวรรค์ชั้นฟ้าไกล สู่ภพใหม่สงบสุขทุกเวลา ในวาระสุดท้ายนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมตั้งจิตอธิษฐาน และยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อมัดกันแตง ให้เดินทางสู่สุคติ
อ้าวเยอะ
ด้วยความสงบสุข ขอเรียนเชิญค่ะ